วิธีฝึกข้อมือจากการใช้ดัมเบลทำยังไง เดี๋ยวไปดูกัน สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูวิธีการฝึกข้อมือนะจากการใช้ดัมเบลนะครับ วันนี้เราอยู่กับเทรนเนอร์พี่เก้นะเทรนเนอร์ที่ผม train อยู่ทุกวันนี้นะครับพี่เก้ครับวิธีการฝึกข้อมือเนี่ยจากการใช้ดัมเบลเนี่ยจะช่วยในการตีแบดได้จริงไหมครับ
ในการใช้ดัมเบลในการฝึกข้อมือนะครับหรือว่าฝึกกล้ามเนื้อ forearm นะครับจะช่วยทำให้ข้อมือเราเนี่ยเวลาตีแบดเนี่ยส่งแรงส่งพลังในการตีลูกได้ดีขึ้นนะครับทั้งลูกเซฟกระชากนะครับแล้วลูกตบนะครับแล้วก็ลูก back นะครับนักกีฬา badminton ทุกคนเนี่ยควรต้องฝึกไว้อยู่แล้วนะครับ
เดี๋ยวเราไปลองดูวิธีการฝึกกันนะครับ
ดัมเบลนะครับน้ำหนักประมาณ 3-5 กิโลกรัมนะครับจับดัมเบลนะครับหนึ่งข้างวางไว้ที่ขาตัวเองนะครับพับลงพับข้อมือลงนะครับแล้วพับขึ้นนะครับแบบนี้นะครับพับลง พับขึ้นแบบนี้นะครับทีนี้กล้ามเนื้อส่วน forearm ตรงนี้นะครับจะทำงานนะครับ ทำแบบนี้ซ้ำไปสัก 20 ครั้งนะครับต่อหนึ่งข้างนะครับต่อไปนะครับมาดูท่าที่2นะครับทีนี้ให้เราคว่ำมือลงนะครับวางแขนไว้ตำแหน่งเดิมนะครับวางแขนไว้แนบกับขานะครับแล้วเราก็ทำการพับข้อมือขึ้นลงเหมือนเดิมนะครับจำนวน 15-20 ครั้งนะครับท่านี้สำคัญตรงคือทำให้กล้ามเนื้อ forearm ตรงนี้มันแข็งแรงขึ้นมานะครับมันจะส่งผลในการตีลูก back นะครับเพื่อนๆก็ลองนำไปฝึกกันดูนะครับทำซ้ำประมาณ 3-4 เซตนะครับโอเคครับต่อไปนะครับจะเป็นอุปกรณ์ชิ้นที่2นะครับก็คือเป็น wristband นะครับหรือยางยืดนะครับเป็นการฝึกกล้ามเนื้อสะบักหลังนะครับยางยืดนะครับเราเอาไปเกี่ยวไว้กับเหล็กเสาหรือว่าอะไรก็ได้นะครับที่มันแข็งแรงนะครับก็คือมันต้องดึงแล้วไม่มานะครับ กำแบบนี้นะครับโอเคยกข้อศอกขึ้นตั้งฉากแล้วสะบัดกลับมาอย่างนี้สะบัดมาปั๊บหมุนนั่นแหละสะบัดมา15 ครั้ง1กลับช้าๆ2ล็อกข้อศอกไว้6ล็อกข้อศอกให้ตั้งตรงไว้7 13 14 15โอเคประมาณนี้นะครับทีนี้ก็ทำเหมือนเดิมนะครับกับอีกข้างหนึ่งครับควรจะทำสองข้างให้มันกล้ามเนื้อมัน balance กันนะครับต่อไปนะครับเรามาดูในท่าที่2นะครับหมุนมือหมุนออกมาเลยกระชากมาเลย1กระชากมาเร็วๆ1 2ดี3ล็อกข้อศอกไว้ up 4 14ครั้งหนึ่ง15โอเคแบบนี้นะครับประมาณนี้นะครับเป็นการบริหารกล้ามเนื้อในกลุ่มของกล้ามเนื้อหลังนะครับจะช่วยในเรื่องของพลังตบนะครับกลุ่มกล้ามเนื้อมัดนี้นะครับ
ครับผมนี่ก็เป็นวิธีการฝึกข้อมือนะครับและพลังแขนจากการใช้ดัมเบลและยางยืดนะครับยังไงก็ลองไปฝึกทำกันดูนะครับ